คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ ยี่สิบเก้าทับสองห้าหกสาม ในวันพุธที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสาวรัตเกล้า ชาวลิตผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามประกาศกระทรวงแรงงาน ให้ส่งข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ เข้าสู่การชี้ขาดของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ คณะกรรมการได้วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม สาม กรณีกรณีแรก นายจ้างในประเภทกิจการผลิตอะไหล่รถยนต์ในกรุงเทพมหานคร ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สอง คน กรณีที่สอง นายจ้างในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในกรุงเทพมหานคร ลูกจ้างเกี่ยวข้อง หนึ่ง คน และกรณีที่สาม นายจ้างในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในจังหวัดชลบุรี ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สอง คนการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ หนึ่ง กรณี ระหว่างสหภาพแรงงานกับนายจ้าง ในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สี่ร้อยห้าสิบหก คน ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ จะจัดทำคำสั่งและแจ้งคำสั่งให้คู่กรณีทราบต่อไป นอกจากนี้คณะกรรมการได้พิจารณารับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ สอง กรณีโดยเป็นนายจ้างในประเภทกิจการผลิตอุปกรณ์เบ็ดสำหรับการตกปลากุ้ง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยหกสิบ คน และนายจ้างในประเภทกิจการผลิตก๊อกและวาล์ว ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สามร้อยแปดสิบ คน คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ มุ่งสร้างความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน